โอ้ต่อจากตอนที่แล้วนะจัดการกับฟองสบู่ อืมอ๋อถ้างั้นเราก็มาขอความช่วยเหลือกันดีกว่า เอาทุกคนตะโกนว่าเอาช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย
พ่องพ่องพ่องเรียกกูทำไมวะ ดูรูป
คุณจะเลือกใช้ หิ่งห้อยสองตีน ผ้าเช็ดตีน ช้างน้อยทำหน้ากวนตีนหรือไม่รู้ไอ้กวนตีน
กูเลือกผ้าเช็ดตีนนะ
แต่กูว่าเอาช้างน้อยทำหน้ากวนตีนน่าจะดีกว่าเพราะมันจะต้องพ่นน้ำในการจัดการกับฟองสบู่ใช่ไหมอ่ะเอากูเลือกเลยอ่ะ
โอ้ย เออถ้ามึงคิดว่าถูกก็ใช่อะ
เอาเอาอันนี้แหละกูว่าได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
เอาตามใจมึงเลย
ไอ้เหี้ยเนี่ย
กูเสกแล้วนะไอ้สัตว์ เนี่ยเอาไปแดก
เฮ้ยมาจากไหนวะ เอ้ารอเหี้ยอะไรล่ะครับรอพ่อมึงตัดริบบิ้นเหรอจัดการสิจัดการไอ้ฟองสบู่สิวะรอพ่อมึงตัดริบบิ้นเหรอ อือหือ คิดได้ไงวะ
แหมความคิดมึงดีจังเลยนะเอาช้างมาเนี่ยแทนที่จะเอาผ้าเช็ดตีนมันง่ายกว่าไหม เอ๊ะ ไปกอดที แหมช้างเฮียนี่แม่งทำหน้ากวนตีนยังไม่พอยังช่วยกูด้วย
อันอันนี้ชมใช่ไหม
แอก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 สบายเนาะไอสัตว์ แฮะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเหรอเฮ้ยเสร็จแล้วก็ดีแล้วปัญหาอยู่ที่กูเองมึงไม่ได้ผิดนะไอหมาลายจุดฮะ
อืมมาไหนๆก็ไหนๆแล้วตบมือกันหน่อย
เพื่ออะไรวะเราด่ากันมาทั้งคลิปตบมือกันทำไมวะ ชมมึงเหรอ
จบไปแล้วนะฮะสำหรับ Mickey Mouse ส้นตีนอะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะกูพากไปเรื่อยนะฮะตามคลิปเลยนะฮะอ่าก็ subscribe สำหรับคลิปต่อไปนะฮะโอ้โหมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะพากอันนี้มันไม่ใช่เล่นๆเลยเนี่ยก็พากครั้งที่สองนะต่อจากตอนแรกโอเค